แล้วค่ะกลับบ้านทานข้าวกันค่ะ ทานข้าวค่ะ ค่ะกลับบ้านกินข้าวค่ะ นั่งรถอีแต๊กกลับบ้านกินข้าวค่ะโอ้โห บรรยากาศดีมากเลยกระดกกระเดกกระดกกระเดก ค่ะตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็ออกมาให้เราเยลโฉมแสงตอนนี้สวยมากๆเลย ทำไมแสงสวยเช่นนี้ โอ้โห หลังจากที่เราไปถ่ายรูปกันที่ทุ่งนาแล้วก็ดอกคอสมอสมานะคะรถอีแต๊กก็พาเราเข้ามาในหมู่บ้าน นี่ค่ะเอ่อที่บ้านนาต้นจั่นนะคะมีโฮมสเตย์อยู่ถึงสี่สิบ ห้องด้วยสี่สิบหลังด้วยกันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าวิสาหกิจชุมชนเขาจะจัดเราไปพักที่บ้านหลังไหนค่ะวงแล้วตอนนี้เป็นบ้านใครไปแล้วล่ะ
บ้านแม่สีนวลลูกสาวคนเล็กเขา
อ๋อเป็นร่างลูกสาวคนเล็กนะคะเอาบ้านตะวงที่ทำไม้อะไรนะ
เจอเรื่องปัญหาเรื่องฝุ่นละอองแล้วก็ที่จอดรถเนาะก็เลยย้าย
อ๋อ
อันนี้จะลงเก็บรูปภาพนะครับ อันนี้โฮมสเตย์ตัวอย่างนะครับ
อันนี้โฮมสเตย์ตัวอย่าง
แต่ข้างบนน่าจะมีลูกค้าอยู่
อืมนี่เป็นโฮมสเตย์ตัวอย่างเจ้าของชื่อ
ครับ ไอ้ ไอ้
อ่าจำชื่อ
ลูกลูกสาวเขา
อ่าลูกสาวนะคะเป็นโฮมสเตย์
แรกเหรอ
อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะดวงได้พักบ้านไหนใช่ไหม
ใช่จะวนวนตามคิว
เราไม่สามารถจะเลือกได้
ใช่
อืมใครดวงดีก็ได้บ้านหลังนี้ไปนี่เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ในชุมชนนะคะ
แต่แต่ แต่แต่ถ้าสมมติว่า อ่าครับมันมันจะอยู่ในกลุ่มสี่สิบหลังเหมือนกัน
อันนี้ก็แล้วแต่ดวงว่าเราจะได้พักห้องไหนแต่ถ้าเกิดเรามาอยู่กันเยอะๆเนี่ยเราอาจจะเลือกได้แต่ถ้ามาสองคน
ครับอยู่ทั้งหมดอยู่ในกลุ่มสี่สิบหลังเหมือนกัน ไม่ได้
เลือกไม่ได้ค่ะอันนี้ก็โฮมสเตย์อีกหลังหนึ่งนะคะ
จบข่าว บ้านแม่จอมครับ
บ้านแม่จอมข้างบนข้างบนนะคะแม่จอมสุดใจ
แล้วก็เป็นบ้านวราพร
อันนี้บ้านวราพรค่ะ
เรือนใหญ่แล้วเรือนเล็กแล้วก็ จะมี
วราพรโฮมสเตย์ แต่บ้านที่เราอยู่นะคะบ้านดรุณี
การงาน
อยู่กลางนานะคะของเราถึงกันแล้วอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะกลุ่มของพวกเรา
ต่อพี่อาดูดู
อันนี้บ้านที่ กุ๊กการ์ตูน แว่นกับจ๋าและก็โชเฟอร์ของเรานอนนะคะแล้วก็ติดติดกันนี่คือบ้านของเราค่ะ
อ๋อ
ดารุณีกลางนาค่ะ ยังไงคะคุณก่อย โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ้าว
อันนี้เป็น กลางนาดารุณีโฮมสเตย์นะคะเข้าไปดูในบ้านกันค่ะว่าสวย
เราไม่ต้องเราเดินหรือเปล่าเนี่ย
เดินมาเลยค่ะ ดารุณีค่ะ บ้านเรา ค่ะพวกเรากำลังพวกเรากำลังถ่ายรูปกันอย่างสวยงามนะคะดูข้างในได้เลยค่ะ มาเลยค่ะมาดูบ้านกัน มาแล้วค่ะ เข้าไปดูข้างในค่ะ มาค่ะโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวนกนกได้มะนาวน้ำผึ้งมานะคะนี่ถูกใจมากมายเลย ไปดูบ้านของเรากันค่ะ กลางนาดารุณีห้าห้องนอนห้าห้องนอนค่ะ ห้าห้องนอนใช่ไหม นี่ค่ะอย่างสวย บ้านเราอยู่กลางนานะคะอันนั้นคือบ้าน ที่ก๋อยนอน แล้วก็มีสะพานเชื่อมต่อกัน ของเราจะเป็นกลางทุ่ง จริงตรงนู้นก็มีอีกหลังนึงนะคะ แต่เราอยู่หลังนี้กัน ยินดีต้อนรับค่ะคุณหน่อยจ้า ตามด้วยหนูนกสดชื่นแล้วก็ผู้เอ่อนายพลกุ๊กค่ะ มาตุนมาเลยค่ะ ไปเที่ยวทุ่งดอกไม้กันมาสวยงามตามมาเลยค่ะหนูหนึ่ง หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วได้ภาพสวยๆเยอะเลยนะคะ อ่าหนูไก่ มาเลยค่ะ เพื่อนโน แอลแล้วก็ตบท้ายตบท้ายตบท้ายเอาหาเงินอยู่นี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไป กินเจ้ามือกัน ค่ะมาดูอาหารเย็นกันนะคะว่าจะเป็นเมนูอะไรบ้าง โอ้ว้าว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 น้ำพริก เซาะไข่อันนี้ลาบแน่ๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
แกงหัวปลีแล้วก็อันนั้นไข่เจียวค่ะ
ปลาค่ะปลาปลาปลา
ปลานึ่ง
ปลานึ่งปลานึ่งค่ะ
ใส่จานใส่จานเอาไปใส่จาน
มาเลยค่ะ ทานข้าวกัน
ใส่จานแล้วเดี๋ยวมันไม่
พบกันคือวาสนาจากกันคือโชคชะตา กลับมาคือพรหมลิขิต
ได้รักได้ดูแลเธอและมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดี
ค่ะ ชีวิตวุ่นวายของชาวมศหนึ่งขอนะคะ ภาระอันหนักหน่วงสำหรับพวกเราค่ะ <laughs> อันนี้ห่อส้มจากโขไทยนะคะ ที่แพ็คเสร็จไปแล้วจะเป็นเผือกมัน แล้วก็กล้วยค่ะ อันนี้พวกนี้ค่ะ นั่งให้กำลังใจเพื่อนอยู่นั่นแหละค่ะ <laughs> ทางโน้นก็คิดบัญชีนะคะ คิดบัญชีไม่เลิก เดี๋ยวเราจะต้องเก็บค่าเสียหายนะคะ เดี๋ยวเตรียมเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ ประมาณคนละล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสนค่ะ